เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่องไอพีสวัสดีครับ คลิปนี้มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยๆ ถูกๆ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง Honda Civic Dimension บอดี้สวยเดิมบาง ไม่มีชนหนักครับ สีสวยๆเดิมๆ อาจจะมีซีดมีแดดเลียนบ้างนะครับ ด้านบนครับ สีเดิมๆก็ตามอายุนะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขับใช้งานคุ้มๆ ไม่มีชนหนัก เครื่อง VTEC คานหน้าตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆเช่นกัน รูน็อตยังกลมนะครับ ไม่มีรอยชนหนักครับ ห้องเครื่องก็สวยๆ ไฟหน้าโคมดำยังหล่อครับ อัตราเร่งดี ขับดี วิ่งดี สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าหรือซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับ นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ภายในเบาะหนังเดิมโรงงาน เบาะคนขับอาจจะมีลายงาบ้างครับ มีแตกลายงาบ้าง แต่ไม่ถึงกับขาดครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำๆครับ ช่วงล่างแน่น นั่งสบาย เลี้ยวไม่ดัง ไม่ส่ายไม่ดึง ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สุดคุ้ม ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ